สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอัจฉริยะเปิดแชทโชว์พันตำรวจโทส่งถึงพันตำรวจเอกที่มาคลิปผู้กำกับโจ้จากกรณีคลิปที่มีการเผยแพร่เหตุการณ์ชุดชกเหตุการณ์ชุดเฉพาะกิจ05สถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ที่มีพันตำรวจเอกธิติสรรค์อุทธนพลอดีตผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์หรือผู้กำกับโจ้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2564 นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเผยหลักฐานเชื่อมโยงผู้ปล่อยคลิปกรณีดังกล่าวโดยหลักฐานที่นำมาเปิดเผยเป็นภาพแชทไลน์ของตำรวจยศพันตำรวจโทรายหนึ่งส่งคลิปให้พันตำรวจเอกอีกท่านหนึ่งเมื่อเวลา 8:45 น.ของวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมข้อความว่าภาพหลุดตายคาห้องก่อนที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้ทำการปล่อยคลิปดังกล่าวอีกในโซเชียลมีเดียเวลาประมาณ 15 นาฬิกาซึ่งจากที่มีการอ้างว่าคลิปดังกล่าวหลุดจากตำรวจผู้น้อยมันไม่เป็นความจริงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ